สวัสดีค่ะเรามาคุยกันต่อนะฮะในตอนที่2ของการแต่งตั้งโยกย้ายนายทหารนะในห้วงที่เป็นรัฐบาลรักษาการของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะฮะซึ่งก็ควบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมด้วยแล้วก็ถือว่าเป็นหนึ่งในบอร์ดเจ็ดเสือกลาโหมนะหรือว่าคณะกรรมการแต่งตั้งโยกย้ายนายทหารชั้นนายพลของกระทรวงกลาโหมนะตามพระราชบัญญัติของกระทรวงกลาโหมปี 2551 นะฮะซึ่งก็จะทำให้นะฮะการจัดโผโยกย้ายทหารเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นไปตามที่พลเอกประยุทธ์เคยวางแนวทางไว้ค่ะ การแต่งตั้งโยกย้ายนายทหารครั้งนี้มีความสำคัญนะคะเพราะว่ามีการเปลี่ยนผู้บัญชาการเหล่าทัพเอาแค่เฉพาะทหารนะคะก็ถึง4คนนะคะทั้งพลเอกเฉลิมพลศรีสวัสดิ์นะคะผู้บัญชาการทหารสูงสุดเกษียณราชการนะคะเป็นมา3ปีนะคะแล้วก็บิ๊กบี้พลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ผู้บัญชาการทหารบกก็เกษียณราชการนะคะพลเรือเอกเชิงชายชมเชิงแพทย์ผู้บัญชาการทหารเรือก็เกษียณราชการและบิ๊กตุ๊ดพลอากาศเอกอลงกรณ์วรรณรสก็เกษียณราชการรวมแล้ว4คนนะจริงๆแล้วผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็เกษียณราชการด้วยแต่ว่าเราคุยเฉพาะเรื่องทหารนะอย่างที่ได้รายงานไปนะคะว่ามีแนวโน้มว่าผู้บัญชาการทหารสูงสุดคนใหม่เนี่ยก็จะคือบิ๊กออฟนะพลเอกทรงวิทย์หนุนภักดีนะคะรองผู้บัญชาการทหารสูงสุดนะคะซึ่งถือว่าเป็นทหารคอแดงนะคะซึ่งก็เรียกได้ว่ามีข้อได้เปรียบนะคะ ท่านบิ๊กจ่อยนะคะพลเอกธิติชัยเทียนทองนะคะซึ่งเป็นเสนาธิการทหารแต่ว่าเป็นทหารคอเขียวนะคะเพราะฉะนั้นก็นะอย่างที่รายงานไปนะคะว่ามีแนวโน้มสูงมากนะที่พลเอกทรงวิทย์เนี่ยจะได้เป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุดคนใหม่นะเพราะว่าในโยกย้ายคราวที่แล้วนะก็ได้ย้ายมาจากกองทัพบกแล้วนะเพราะฉะนั้นฮะพลเอกทรงวิทย์เนี่ยนะก็นะมีเขาเรียกว่าอะไรนะมีการโจมตีนะฮะพลเอกทรงวิทย์ว่าเฮ้ยแหม ขึ้นมาเป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุดเนี่ยจะต้องเป็นประธานมูลนิธิโรงเรียนเตรียมทหารด้วยแต่ พลเอกทรงวิทย์เนี่ยเหมือนไม่ได้เรียนเตรียมทหารนะเพราะว่าเรียนก็ประมาณสักเดือนหนึ่งมั้งแล้วก็ไปเรียนในร้อย VMI ที่สหรัฐเลยนะแต่ก็ต้องบอกนะว่า ต่อให้เรียนแป๊บเดียวนะแต่ว่าได้สอบเข้าโรงเรียนเตรียมทหารรายงานตัวและมีเลขประจำตัวเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือเตรียมทหารรุ่น 24 เพราะฉะนั้นก็ต้องไปถามบรรดาสมาชิก เตรียมทหารรุ่น 24 นะว่าเขา รับเทียบรุ่นพลเอกทรงวิทย์หรือเปล่าซึ่งในอดีตก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะก็พลเอกทรงวิทย์ก็ถือว่าเป็นเตรียมทหารรุ่น 24 นะเพราะว่าได้เข้าเรียนนะมีเลขนะเตรียมทหารแต่พอดีช่วงนั้นเนี่ยก็คือเกิดเปลี่ยนใจนะอยากที่จะไปเรียนต่อในร้อย
ประจำตัว
VMI นะในร้อยเวอร์จิเนียที่สหรัฐนะเพราะฉะนั้นประเด็นนี้ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะแม้จะต้องผู้บัญชาการทหารสูงสุดจะต้องไปเป็น ประธานมูลนิธิโรงเรียนเตรียมทหารก็ตามก็ถือว่ามีเลือดของการเป็นเตรียมทหารอยู่ดีนะอันนี้แต่ว่าก็อาจจะเป็นประเด็นที่มีการวิพากษ์วิจารณ์กันนะฮะแต่อย่างไรก็ตามแน่นอนสิ่งที่ พลเอกทรงวิทย์หากได้ขึ้นมาเป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุดเนี่ยก็คงจะต้องนะมาใส่ใจดูแลเรื่องของทหารคอเขียวนะเพราะว่าในบก.กองบัญชาการกองทัพไทยเนี่ยก็เกิดความรู้สึกแปลกแยกมาตั้งแต่ยุคบิ๊กแก้วพลเอกเฉลิมพลข้ามจากทบ.แล้วก็มาเป็นเสนาธิการทหารแล้วก็ขึ้นผู้บัญชาการทหารสูงสุดถึง3ปีนะจนทำให้บรรดาดาวรุ่งในกองบัญชาการกองทัพไทยที่จะขึ้นผู้บัญชาการทหารสูงสุดเนี่ย 2-3 คนนะตอนนั้นเนี่ยก็ต้องเปลี่ยนเส้นทางชีวิตเลยนะไปอย่างพลเอกสุพจน์มาลานิยมเนี่ยก็ต้องข้ามไปเป็น เลขาธิการสมช.ซึ่งตอนนี้ก็จับตามองนะว่าบิ๊กจ่อยพลเอก ธิติชัยเทียนทองเนี่ยถ้าไม่ได้เป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุดเนี่ยจะถูกส่งข้ามไปเป็น เลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติหรือไม่นะแล้วก็มีทหารคอเขียวในอดีตอีกหลายคนนะที่ต้องเปลี่ยนเส้นทางไม่ว่าจะเป็นบิ๊กโจ้นะพลเอกณัฐพลบุญงามอดีตเสนาธิการทหารนะท้ายที่สุดนะก็นะเรียกได้ว่าก็ไม่ได้เป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุดนะฮะก็อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องคอเขียวกับคอแดงที่คงจะต้อง มีการเขาเรียกว่าเยียวยาหัวใจกันแต่ยังไงก็ตามนะฮะ คนที่เป็นทหารคอเขียวในกองบัญชาการกองทัพไทยก็คงจะต้องทำใจเหมือนในกองทัพบกนะที่ว่าผบ.ทบ.ต้องเป็นทหารคอแดงเพราะฉะนั้นผู้บัญชาการทหารสูงสุดคนต่อไปก็จึงต้องเป็นคอแดงนะอันนี้เป็นการ ประเมินสถานการณ์นะว่าก็คงจะต้องเป็นพลเอกทรงวิทย์หนุนภักดีนั่นเองค่ะ
แต่บรรดาทหารคอเขียวนะไม่ว่าจะในกองทัพบกหรือว่าในกองบัญชาการกองทัพไทยนะก็อย่าพึ่งนะฮะเสียใจหรือว่านะบอกว่าหมดโอกาสในการเติบโตทางราชการจนถึงผู้บัญชาการทหารสูงสุดแล้วนะคะเพราะว่าคนเป็นทหารคอเขียวเนี่ยก็สามารถได้รับการคัดเลือกนะฮะให้เป็นทหารคอแดงได้นะฮะหากมีลักษณะดีมีความสามารถแล้วก็เรียกได้ว่าตรงตามสเปคเนี่ยนะฮะก็จะมีคำสั่งให้ไปฝึกหลักสูตรทหารคอแดงนะฮะเช่นที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะเช่นบิ๊กปูพลโทพนาแคล้วปลอดทุกข์นะฮะแม่ทัพภาคที่1นะฮะตอนเป็นรองแม่ทัพภาคที่1เนี่ยนะฮะก็มีคำสั่งให้ไปฝึกหลักสูตรทหารคอแดงนะฮะเพื่อที่จะขึ้นเป็นแม่ทัพภาค1นะฮะโดยไปฝึก3เดือนนั่นเองแม้แต่ทหารคอเขียวในกองบัญชาการกองทัพไทยนะคะก็ไม่แน่ว่านะคะอาจจะได้รับเลือกนะคะแล้วก็ดูจากหลายๆอย่างแล้วเนี่ยอาจจะได้ไปฝึกหลักสูตรทหารคอแดงก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นรอดูว่าการปรับกระบวนทัศน์ของการ สร้างการมีอยู่ของทหารคอแดงเนี่ยจะมีการปรับอย่างไรเพื่อไม่ให้เกิดความแปลกแยกในกองทัพค่ะ ส่วนตำแหน่งผู้บัญชาการทหารบกคนใหม่นะคะตามที่ได้มีการคาดการณ์นะคะจากหลายสิ่งหลายอย่างที่เห็นนะก็คือบิ๊กต่อพลเอกเจริญชัยหินเทานะรองผู้บัญชาการทหารบกนะน้องรักทหารเสือราชินีของพลเอกประยุทธ์ที่เติบโตมาในร21ด้วยกันเนี่ยนะคะก็เป็นเต็งหนึ่งผบ.ทบ.ในเวลานี้นะคะสิ่งหนึ่งที่สังเกตก็คือว่าในกองทัพบกนะคะเวลา ในงานต่างๆเนี่ยนะคะพลเอกเจริญชัยเนี่ยจะ ไปพูดคุยนะหรือว่าเหมือนสั่งการแนะนำกับลูกน้องในหลายๆอย่างนะเพราะว่าบิ๊กบี้พลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ผู้บัญชาการทหารบกเนี่ยก็เหมือนจะมีการผ่องถ่ายงานมอบหมายงานต่างๆให้พลเอกเจริญชัยกันแล้วนะเพราะฉะนั้นก็เลยถูกมองว่านี่เป็นสัญญาณหนึ่งหรือเปล่าที่ว่าบิ๊กต่อพลเอกเจริญชัยเนี่ยจะได้ขึ้นเป็นผบ.ทบ.คนใหม่นะเป็นผบ.ทบ.คอแดงคนที่3ของกองทัพบกนะเพราะฉะนั้นรอดูกันนะว่าจะเป็นไปตามที่มีการคาดการณ์หรือเปล่าค่ะ คลิปนี้จะไม่ได้ลงในรายละเอียดเรื่องตำแหน่งผู้บัญชาการทหารบกคนใหม่หรือว่าแคนดิเดตนะฮะให้ไปถ้าใครอยากสนใจนะก็ไปติดตามคลิปก่อนหน้านี้นะคะว่า มีเหตุผลอะไรอย่างไรทำไมระหว่างแคนดิเดตผบ.ทบ.2 คนนะระหว่างพลเอกเจริญชัยหินเทากับบิ๊กโตพลเอกสุขสันต์หนองบัวล่างผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบกนะซึ่งก็เป็นสายบูรพาพยัคฆ์เนี่ยนะฮะทำไมในที่สุดต้องเป็น พลเอกเจริญชัยค่ะ
เอาละค่ะมาถึงการโยกย้ายในส่วนของกองทัพเรือนะคะบิ๊กจ๊อดพลเรือเอกเชิงชายชมเชิงแพทย์ผู้บัญชาการทหารเรือนะคะก็จะเกษียณราชการนะคะหลังจากที่นั่งมา1ปีนะคะก็เป็นจอร์จโฟชอนะคะ4ชอเพราะว่าชื่อเนี่ยมีชอช้างถึง4ตัวเลยทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้นก็มีแคนดิเดตทั้งหมดเนี่ย3คนนะคะคนแรกคือบิ๊กวินนะคะพลเรือเอกสุวินแจ้งยอดสุขนะคะผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารเรือซึ่งถือว่าอาวุโสที่สุดในบรรดา3แคนดิเดตนะคะส่วนคนที่2ก็คือบิ๊กโอนะคะพลเรือเอกชลทิศนาวานุเคราะห์เสนาธิการทหารเรือนะคะและบิ๊กดุงพลเรือเอกอดุงพันเอี่ยมผู้บัญชาการกองเรือยุทธการ
โดยในจำนวนแคนดิเดตผู้บัญชาการทหารเรือ3คนนี้นะคะมีพลเรือเอกชลทิศและพลเรือเอกอดุงนะคะที่เป็นเพื่อนร่วมรุ่นเตรียมทหารรุ่น 23 ด้วยกันนะคะเรียกได้ว่าเป็นเพื่อนซีกันเลยนะคะขณะที่พลเรือเอกสุวินเนี่ยนะคะเป็นเตรียมทหารรุ่น 25 นะคะแต่ทว่ามีอาวุโสกว่าเพราะว่าติดยศพลเรือโทแล้วก็พลเรือเอกก่อนนะคะ
และก็มีอายุราชการเกษียณตุลาคม 2568 พร้อมกับพลเรือเอกชลทิศนะซึ่งเป็นรุ่นพี่นะคะส่วนพลเรือเอกอดุงเนี่ยนะคะเกษียณราชการ 2567 นะคะถ้าได้ขึ้นเป็นผู้บัญชาการทหารเรือเนี่ยก็จะนั่งแค่ปีเดียวนะคะส่วนพลเรือเอกสุวินกับพลเรือเอกชลทิศเนี่ยนะคะเหลืออายุราชการ 2 ปีนะคะเพราะฉะนั้นมีคนจับจ้องไปที่พลเรือเอกชลทิศกับพลเรือเอกสุวินที่จะเป็นคู่แคนดิเดตกันมากกว่านะคะเนื่องจากว่าท่านพลเรือเอกอดุงเนี่ยนะคะเหลืออายุราชการปีเดียวนะคะแล้วก็อยู่ในตำแหน่งผู้บัญชาการกองเรือยุทธการนะคะซึ่งในอดีตนั้นมากน่าจะประมาณ 30-40 ปีแล้วที่ยังไม่เคยมีผู้บัญชาการกองเรือยุทธการคนใดที่ขึ้นตรงมาเป็นผู้บัญชาการทหารเรือได้เลยนะต้องข้ามไปเป็นต้องขยับขึ้นไปเป็นผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารเรือก่อนเช่นถ้าเอาใกล้ๆเนี่ยก็คือบิ๊กนุ้ยนะคะพลเรือเอกนฤทธิ์ประทุมสุวรรณฮะผบ.กองเรือยุทธการเนี่ยก็ต้องขึ้นเป็นผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารเรือก่อนหรือแม้แต่กรณีของพลเรือเอกสุวินนะคะในโยกย้ายครั้งที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็นผู้บัญชาการกองเรือยุทธการอยู่นะคะก็ไม่สามารถที่จะขึ้นเป็นผู้บัญชาการทหารเรือได้เลยนะคะก็ต้องขยับขึ้นมาเป็นผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารเรือก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรียงลำดับตามอาวุโสแล้วนะคะถือว่าผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารเรือเนี่ยนะคะมีอาวุโสมากกว่านะเสนาธิการทหารเรือและผบ.กองเรือยุทธการนะคะแล้วก็พลเรือเอกสุวินเนี่ยก็ติดยศพลเรือโทและพลเรือเอกก่อนด้วยนะเพราะฉะนั้นก็ได้เปรียบในเรื่องของอาวุโสนะคะ แต่ถ้าในแง่ connection แล้วนะก็ต้องบอกว่าเสโอนะพลเรือเอกชลทิศเนี่ยได้เปรียบกว่านะเพราะว่าอาจจะเรียกได้ว่าเป็นน้องรักของพลเรือเอกเชิงชายผู้บัญชาการทหารเรือเลยก็ว่าได้นะเนื่องจากว่านะคะก็เป็นผู้ช่วยทูตทหารเรือนะคะประจำวอชิงตันดีซีสหรัฐอเมริกาต่อกันนะคะเพราะฉะนั้นสนิทสนมกันนะคะครอบครัวนะคะภรรยาก็สนิทสนมกันนะคะแล้วที่สำคัญคือถ้าย้อนกลับไปเนี่ยนะคะบิ๊กโอเนี่ยนะคะขยับจากเจ้ากรมยุทธศึกษาทหารเรือนะคะขึ้นเป็นเสนาธิการทหารเรือเลยนะคะถือว่าเรียกได้ว่าเขาเรียกว่าพาร์ทชั้นนะคะกับระเบียบใหม่ของกองทัพเรือที่เริ่มมาในยุคของบิ๊กลือพลเรือเอกลือชัยรุดดิษฐ์นะคะที่เจ้ากรมขึ้น5ฉลามทัพเรือได้เลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะสมัยนั้นบิ๊กเท่าพลเรือเอกสมประสงค์นินสมัยผู้บัญชาการทหารเรือเนี่ยก็ขยับบิ๊กโอนะคะจากเจ้ากรมข่าวทหารเรือนะมาเป็นเจ้ากรมยุทธศึกษาทหารเรือแล้วจากนั้นค่ะก็ขยับขึ้นเสนาธิการทหารเรือเลยนะคะก็ถือว่าเป็นแคนดิเดตที่คล้ายๆกับว่าพลเรือเอก สมประสงค์นะผู้บัญชาการทหารเรือคนก่อนวางตัวไว้นะแล้วก็ต้องไม่ลืมนะว่าพลเรือเอกเชิงชายเนี่ยบิ๊กจ๊อดผู้บัญชาการทหารเรือคนปัจจุบันเนี่ยได้ขึ้นมาเป็นผบ.ทร.ก็เพราะบิ๊กเท่าพลเรือเอกสมประสงค์เนี่ยไปดึงตัวนะไปเจรจากับ ผู้บังคับบัญชานะดึงตัวพลเรือเอกเชิงชายจากรองเสนาธิการทหารนะกองบัญชาการกองทัพไทยกลับมาเป็นผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารเรือในโยกย้ายกลางปีในเมษาปีที่แล้วเลยนะคะเพื่อที่ให้ขึ้นเป็นผบ.ทร.ในโยกย้ายตุลาคม 2565 ที่ผ่านมานะคะเพราะฉะนั้นถ้าพูดกันตรงๆในแง่ว่าบุญคุณนะที่พลเรือเอกสมประสงค์เนี่ยมีต่อพลเรือเอกเชิงชายเนี่ยนะก็ถูกมองว่าเอ๊ะตรงนี้เนี่ยอาจจะทำให้พลเรือเอกชลทิศเนี่ยนะฮะมีเราเรียกว่ามีน้ำหนักมีโอกาสสูงกว่าพลเรือเอกสุวินหรือเปล่านะในแง่ connection ภายในกองทัพเรือนะเพราะฉะนั้นก็เลยทำให้ทั้งพลเรือเอกสุวินและพลเรือเอกชลทิศเนี่ยกลายเป็นคู่แคนดิเดตที่เบียดกันมาอย่างโอ้โหเรียกได้ว่าเข้มข้นต้องรอตัดสินในแบบเรียกได้ว่าในโค้งสุดท้ายเลยนะคะก็น่าจะเป็นช่วงประมาณปลายเดือนกรกฎาคมนะก่อนที่ 15 สิงหาคมเนี่ยจะมีการส่งโผให้กลาโหมและมีการประชุมเจ็ดเสือกลาโหมเคาะเพื่อนำให้นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์ซึ่งเป็นนายกรักษาการเนี่ยนำขึ้นทูลเกล้านะก็คาดว่าจะเสร็จสิ้นก่อนที่จะมีรัฐบาลใหม่หรือพลเอกประยุทธ์ก็อาจจะรักษาการยาวไปเลยนะเพราะดูแล้วเนี่ยจะมีปัญหาพอสมควรในเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลของพรรคก้าวไกลหรือแม้แต่ถ้าไม่ผ่านเนี่ยกว่าจะไปสู่พรรคเพื่อไทยเนี่ยนะหรืออาจจะไปสู่สูตร2สูตร3เนี่ยต้องใช้เวลาอีกพอสมควรเพราะฉะนั้นพลเอกประยุทธ์นะก็คงจะรักษาการไปอีกยาวเลยค่ะ และหากเทียบประวัตินะระหว่างพลเรือเอกสุวินกับพลเรือเอกชลทิศนะก็เรียกได้ว่าเบียดเบียดกันมาเลยนะแต่ว่าอาจจะเรียกได้ว่าแนวทางการทำงานนะก็อาจจะคนละสไตล์นะเส้นทางการเจริญเติบโตนะก็คนละแนวทางนะเพราะว่าพลเรือเอกสุวินเนี่ยเรียกได้ว่านะเติบโตมาในเส้นทางของประดู่เหล็กนะเลยคือเป็นสายกำลังรบนะคือเป็นผู้การเรือนะเป็นผู้การเรือนะซึ่งเป็นเรือชั้นหนึ่งของกองทัพเรือเนี่ยมาถึง3ลำนะก็คือเรือหลวงสุโขทัยนะเรือหลวงปิ่นเกล้าและก็เรือหลวงจักรีนฤเบศรนะเรือบรรทุกเฮลิคอปเตอร์เนี่ยนะซึ่งบอกว่าถือว่าเป็นผู้การเรือหลวงจักรีนฤเบศรที่นั่งยาวที่สุดนะนานถึง5ปีนะแล้วก็เป็นนายทหารเรือนะที่เป็นนักรบชาวเรือเป็นปากเรือนะที่อยู่ในเรือนะรับราชการอยู่ในเรือต่างๆผ่านมาทุกตำแหน่งในเรือนะเรียกได้ว่าใช้ชีวิตนักรบชาวเรือเนี่ยยาวนานถึง 22 ปีนะคะก่อนที่จะไปเป็นผู้ช่วยทูตทหารเรือประจำกรุงวอชิงตันดีซีสหรัฐอเมริกานะแล้วก็กลับมาเติบโตในสายกำลังรบนะก็คือเป็นผู้บัญชาการกองเรือลำน้ำนะแล้วก็เป็นผู้บัญชาการฐานทัพเรือกรุงเทพนะก่อนจะไปเป็นหัวหน้าฝ่ายเสประจำผู้บัญชาการฐานเรือแล้วก็ขึ้นเป็นผู้บัญชาการกองเรือยุทธการนะคะคุมเรือรบกำลังรบนะซึ่งถือว่าเป็นตำแหน่งที่คุมกำลังฐ รบทางเรือของกองทัพเรือนะคะผบ.กองเรือยุทธการแล้วในโยกย้ายที่ผ่านมาเนี่ยก็ขยับขึ้นเป็นผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารเรือนะคะกลายเป็น1ใน3แคนดิเดตผู้บัญชาการทหารเรือคนใหม่ซึ่งถือว่าอยู่ในระดับตัวเต็งเลยทีเดียวค่ะ ส่วนพลเรือเอกชลทิศนะคะก็เติบโตมาในสายบุญนะคะเป็นฝ่ายอำนวยการนะคะไม่ได้เป็นสายกำลังรบนะคะแต่ว่าก็เคยเป็นผู้บังคับการเรือหลวงภูเก็ตนะคะก่อนที่จะขึ้นฝั่งนะแล้วก็มาเติบโตอยู่ในกรมข่าวทหารเรือนะผ่านมาหลายตำแหน่งนะจนไปเป็นผู้ช่วยทูตที่สหรัฐอเมริกานะแล้วก็กลับมาเติบโตในกรมข่าวทหารเรือจนเป็นผู้อำนวยการสำนักนโยบายและแผนนะแล้วก็ในที่สุดเนี่ยก็ไปเป็นรองผบ.ทัพเรือภาค2แล้วก็กลับมาเป็นเจ้ากรมข่าวทหารเรือก่อนที่จะเป็นเจ้ากรมยุทธศึกษาทหารเรือนะแล้วก็ขึ้นเป็นเสนาธิการทหารเรือในยุคที่บิ๊กเท่าพลเรือเอกสมประสงค์เป็นผู้บัญชาการทหารเรือนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นหากเทียบในแง่ของเส้นทางเดินนะอาจจะเรียกว่าเส้นทางประดู่เหล็กเนี่ยนะคะพลเรือเอกสุวินเนี่ยก็เรียกได้ว่าโปรไฟล์เนี่ยเป๊ะตามธรรมเนียมของ ทหารเรือที่จะเป็นผู้บัญชาการทหารเรือเลยทีเดียวนะทั้งได้เปรียบในแง่ของอาวุโสแล้วก็เส้นทางการเจริญเติบโตนะที่ผ่านตำแหน่งสำคัญในสายกำลังรบมาทุกตำแหน่งนะแต่พลเรือเอกชลทิศเนี่ยนะก็เรียกได้ว่านะความสำคัญของการเป็นเสนาธิการทหารเรือในปัจจุบันเนี่ยก็คือดูแลทุกเรื่องนะแล้วกลายเป็นเสคู่ใจของพลเรือเอกเชิงชายนะซึ่งเป็นผู้บัญชาการทหารเรือนะฮะแล้วก็ต้องไม่ลืมว่าพลเรือเอกสมประสงค์ผบ.ทร.ท่านก่อนเนี่ยได้ดันบิ๊กโอพลเรือเอกชลทิศขึ้นมาเป็นเสนาธิการทหารเรือก็เหมือนกับจะวางตัวให้เป็นผู้บัญชาการทหารเรือคนต่อไปนะเพราะฉะนั้นพลเรือเอกชลทิศเนี่ยได้เปรียบในแง่ connection นะในส่วนของกองทัพเรือนะไม่ว่าจะเป็นอดีตผู้บัญชาการทหารเรือและโดยเฉพาะพลเรือเอกเชิงชายนั่นเองค่ะ แม้คนในกองทัพเรือนะจะโฟกัสไปที่พลเรือเอกสุวินและพลเรือเอกชลทิศว่ามีโอกาสที่จะเป็นผู้บัญชาการทหารเรือสูงก็ตามนะแต่ว่าก็ไม่อาจมองข้ามบิ๊กดุงนะพลเรือเอกอดุงพันเอี่ยมผู้บัญชาการกองเรือยุทธการนะที่เรามองว่าเหลืออายุราชการปีเดียวเนี่ยเสียเปรียบนะเสียเปรียบแคนดิเดตอีก2คนนะแล้วก็เป็นผบ.กองเรือยุทธการที่ยังไม่เคยมีนะที่ขึ้นเป็นผบ.กองเรือยุทธการขึ้นเป็นผู้บัญชาการทหารเรือเลยนะถ้าย้อนกลับไปน่าจะ 40-50 ปีแล้วนะเคยมีท่านหนึ่งชื่ออะไรจำไม่ได้แล้วนะแต่ว่าเคยมีแล้วนานมากเลยนะเพราะฉะนั้นแม่นะกองเชียร์บิ๊กดุงก็ต้องบอกว่าอ่ะบิ๊กดุงอาจจะเป็นผบ.กองเรือยุทธการคนแรกที่ได้ขึ้นเป็นผู้บัญชาการทหารเรือก็ได้นะเพราะว่าเส้นทางเดินของบิ๊กดุงเขาก็ไม่ธรรมดานะเขาก็นะเติบโตมาจากในเรือเหมือนกันนะอยู่เรือพุทธมานะเรือพุทธยอดฟ้าจนได้เป็นผู้บังคับการเรือหลวงปิ่นเกล้านะจากนั้นก็นะมาเป็นฝ่ายอำนวยการนะซึ่งเส้นทางเติบโตอาจจะไม่ได้เป็น คุมสายกำลังรบหลักเท่าไหร่นะแต่ว่าก็เคยเป็นผู้อำนวยการสำนักวิจัยและพัฒนากองทัพเรือเป็นเจ้ากรมการสื่อสารและสารสนเทศของกองทัพเรือนะฮะก่อนที่จะขึ้นเป็นผบ.กองเรือยุทธการในโยกย้ายครั้งที่ผ่านมานะเพราะฉะนั้นเนี่ยแม้เหลืออายุราชการปีเดียวเนี่ยกองเชียร์บอกว่าก็อย่ามองข้ามเพราะว่าอดีตผู้บัญชาการทหารเรือหลายท่านเนี่ยก็เป็นปีเดียวกันทั้งนั้นหรือแม้แต่บิ๊กจ๊อดพลเรือเอกเชิงชายเนี่ยก็เป็นปีเดียวนะเพราะฉะนั้นบิ๊กดุงเนี่ยก็ยังถือว่านะมีสิทธิ์ลุ้นอยู่แล้วยิ่งถ้าดูนะว่าอดีตผู้บัญชาการทหารเรือหลายท่านนะก็ให้ความเอ็นดูสนับสนุนพลเรือเอกอดุงอยู่เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นก็จับตามองบิ๊กดุงเอาไว้ด้วยเช่นกันนะอย่าเพิ่งไปตัดออกนะแม้ว่าน้ำหนักของบิ๊กดุงเนี่ยจะน้อยกว่านะอีก2คนนะเพราะว่าพลเรือเอกสุวินกับพลเรือเอก ชลทิศเนี่ยจะเบียดบี้กันมากกว่าก็ตามค่ะ
แต่ที่สำคัญนะว่าพลังของเตรียมทหารรุ่น 23 นะก็คือทั้งพลเรือเอกชลทิศและพลเรือเอกอดุงเนี่ยนะเป็นเตรียมทหารรุ่น 23 เป็นเพื่อนกันนะในขณะที่เหล่าทัพอื่นนะแคนดิเดตที่จะขึ้นมาส่วนใหญ่ก็เป็นเตรียมทหารรุ่น 23 นะเพราะฉะนั้นก็มีการจับตามองกันว่าเตรียมทหารรุ่น 23 เนี่ยจะแพ็คทีมกันเพื่อที่จะให้เพื่อนในทุกเหล่าทัพได้ขึ้นเป็นผู้บัญชาการเหล่าทัพทั้งหมดหรือไม่นะแบบเรียกได้ว่าเตรียม 23 เนี่ยจะยึดกองทัพเลยนะทั้งตำแหน่งผู้บัญชาการทหารบกนะเพราะว่าพลเอกบิ๊กต่อนะพลเอกเจริญชัยหินเทาเนี่ยก็เป็นเตรียมทหารรุ่น 23 นะส่วนแคนดิเดตในกองทัพอากาศนะส่วนใหญ่ก็เป็นเตรียมทหารรุ่น 23 ทั้งสิ้นนะเพราะฉะนั้นนะถ้าเตรียมทหารรุ่น 23 แท็กทีมกันฮะก็จะอาจจะต้องบี้กับพลเรือเอกสุวินซึ่งเป็นรุ่นน้องเตรียมทหารรุ่น 25 อยู่ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นกองทัพเรือจึงมีความเข้มข้นอย่างยิ่งในการแต่งตั้งโยกย้ายครั้งนี้ค่ะเพราะว่าเตรียมทหารรุ่น 23 เนี่ยก็เล็งที่จะยึดเก้าอี้ผู้บัญชาการเหล่าทัพทั้ง 3 เหล่าทัพเลยค่ะ แต่ประการสำคัญก็คงอยู่ที่การตัดสินใจของพลเรือเอกเชิงชายนะคะผู้บัญชาการทหารเรือคนปัจจุบันนะคะว่าจะสนับสนุนให้ใครเป็นผู้บัญชาการทหารเรือคนใหม่แทนนะที่เหมาะสมกับสถานการณ์นะที่ต้องมาเคลียร์ปัญหาหลายเรื่องนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องเครื่องยนต์เรือดำน้ำนะแล้วก็เรื่องการกู้เรือสุโขทัยนะที่พลเรือเอกเชิงชายให้สัมภาษณ์ไว้ว่าการกู้เรือสุโขทัยเนี่ยอาจจะไม่ทันในปีงบประมาณนี้นะคะจนถูกจับตามองว่านี่เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการแต่งตั้งโยกย้ายหรือไม่นะเพราะว่าหากมีการกู้เรือสุโขทัยขึ้นมา
ภายในเร็วๆนี้นะคะแล้วก็มีการสรุปผลการสอบสวนเนี่ยมันจะไปกระทบกระเทือนกับแคนดิเดต2คนหรือเปล่านะเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยพลเรือเอกอดุงในฐานะผบ.กองเรือยุทธการแล้วก็พลเรือเอกชลทิศเนี่ยเสนาธิการทหารเรือซึ่งเป็น ดูแลสปก.ทร.ด้วยนะคะก็เคยตกเป็นกระแสข่าวลือถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่ามีบทบาทในเรื่องของการพูดคุยกับผู้การเรือหลวงสุโขทัยก่อนที่จะมีการเรืออับปางหรือไม่นะจนมีกระแสข่าวลือเรื่องคำสั่งห้ามเรือจมออกมาเลยทีเดียวนะแต่อย่างไรก็ตามผลการสอบสวนเบื้องต้นนะคะของกองทัพเรือเนี่ยก็ไม่ได้พบนะว่าพลเรือเอกอดุงหรือพลเรือเอกชลทิศเนี่ยนะคะมีส่วนเกี่ยวข้องกับ การที่มีคำสั่งห้ามเรือจมหรือว่าสาเหตุของคำสั่งในเรื่องของการดูแลเรือจนที่สุดเรือต้องอับปางนะเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่อย่างไรก็ตามนะ ทางกองทัพเรือเนี่ยก็ยังไม่กู้เรือขึ้นมานะคะโดยให้เหตุผลว่ายังมีปัญหาเรื่องงบประมาณเพราะว่าสำนักงบประมาณเนี่ยไม่สามารถอนุมัติงบกลาง200ล้านให้เลยนะคะให้ได้แค่90ล้านกองทัพเรือเนี่ยต้องหางบประมาณเองอีก110ล้านนะคะถึงจะกู้ได้นะซึ่งมีขั้นตอนอยู่พอสมควรเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยก็เป็นช่วงรัฐบาลรักษาการนะทำอะไรก็ต้องผ่านคณะกรรมการการเลือกตั้งนะเพราะฉะนั้นผู้บัญชาการทหารเรือบิ๊กจ๊อดเลยบอกว่ากู้เรือเนี่ยไม่ทันปีงบประมาณนี้นะปีงบประมาณนี้ก็จะสิ้นสุด30กันยายนนี้เพราะฉะนั้นก็เป็นการสรุปได้ว่านะฮะการกู้เรือเนี่ยนะจะยังไม่เกิดขึ้นนะก็คือไปผู้บัญชาการทหารเรือคนใหม่เลยนะคะเพราะว่าถ้ามีการสรุปผลเนี่ยก็อาจจะทำให้เกิดแรงกระเพื่อมภายในกองทัพเรือได้นะคะจากกรณีของ เรือหลวงสุโขทัยอับปางนั่นเองค่ะ
ดังนั้นนะคะการชิงเก้าอี้ผู้บัญชาการทหารเรือครั้งนี้นะคะจึงเข้มข้นยิ่งเลยนะคะโดยเฉพาะหากพลเรือเอกชลทิศกับพลเรือเอกอดุงซึ่งเป็นเพื่อนร่วมรุ่นเตรียมทหารรุ่น 23 จับมือกันนะคะแล้วตกลงกันได้ว่าเฮ้ยเป็นคนละปีนะคะเพราะว่าพลเรือเอกเนี่ยพลเรือเอกอดุงเนี่ยเกษียณก่อน1ปีใช่ไหมแล้วก็จากนั้นเนี่ยให้พลเรือเอกชลทิศเป็นต่ออีก1ปีก็ได้นะคะถ้ากรณีว่ารุ่น 23 ตกลงกันได้และอาศัยพลังของเตรียมทหารทั้งหมดนะคะของรุ่น 23 เนี่ยนะคะมาสู้กับนะคะพลเรือเอกสุวินนะคะรุ่นน้องแต่ว่าแหมก็เหมือนเป็นเหมือนหัวเดียวกระเทียมรีบเลยค่ะเพราะว่าก็เป็นรุ่น 25 นะคะที่เขาเรียกว่าฝ่าด่านขึ้นมาได้จนถึงระดับ 5 ฉลามกองทัพเรือนะคะแต่ก็มีกระแสข่าวในกองทัพเรือว่าแม้จะมี เตรียมทหารรุ่น 25 อยู่คนเดียวใน 5 ฉลามนะคะแต่ว่าก็มีเตรียมทหารรุ่นพี่เตรียมทหารรุ่น 24 นะคะเป็นเหมือนกองหนุนนะคะเพราะว่าเตรียมทหารรุ่น 24 เนี่ยยังไม่สามารถหลุดขึ้นมาได้ถึง5ฉลามกองทัพเรือนะคะเพราะฉะนั้นรอดูนะคะว่า
ด้วยการพิจารณาด้วยปัจจัยหลายอย่างความรู้ความสามารถความเหมาะสมกับสถานการณ์นะคะเส้นทางการเจริญเติบโตธรรมเนียมทหารเรืออะไรต่างๆแล้วเนี่ยนะคะในที่สุดพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาซึ่งยังเป็นนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมรักษาการอยู่เนี่ยนะคะจะสามารถให้ความเป็นธรรมกับการแต่งตั้งโยกย้ายในส่วนของกองทัพเรือได้หรือไม่ด้วยค่ะ